เป็นแม่นมค่ะ เป็นแม่อุ้มบุญให้นุ่น เป็นแม่บุญธรรม แม่ที่แท้จริงชื่อเนชนกค่ะ <laughs> ตาแป๋วๆใช่ค่ะเนี่ย เพราะว่าอุ้มลูกให้เขาอ่ะหน้าก็จะออกมาเหมือนเขาไม่ได้เหมือนเรา <laughs> พ่อแม่เขาตีแย่งกันไหมพ่อแม่เขาไม่แย่งกันค่ะพ่อแม่เขาดูแลลูกเขาดีอยู่ แต่ว่าพ่อเขาก็จะเก่งๆหน่อยอะค่ะ เพราะว่าพ่อเขากลัวลูกตกก็จะแบบให้อุ้มยังไงก็จะอยู่ท่านั้นเลยอย่างเงี้ย แล้วก็จะแข็งไปเลย ไม่กล้าขยับเขยื้อนอย่างเงี้ย <laughs> หนูน่ะพอมันอุ้มยี่หว่ามันไม่กล้าขยับเลย ไม่กล้าขยับเขยื้อนเลย <laughs> แม่นมแม่ที่ให้นมด้วยไหมใช่ค่ะ ต้องเป็นทุกอย่างให้ลูกเขาเลย ช่วงนี้ลูกเขากำลังปากจู่ด้วย ซื้อที่เพจนาวาติดลมรังสิตค่ะ ตอนนี้ได้ห้าแดงแล้วครับ ได้ห้าแดงแล้วพี่หนึ่ง ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้ขวัญได้นะ วันนี้ไปบ้านบารมีแล้วก็ไกลมาก มาจากโชคชัยสี่ชั่วโมง ตีไปเลยห้าชั่วโมง เหมือนพ่อเขา <laughs> ไม่เหมือนค่ะว่า อันนี้จะเหมือนแม่ค่ะเหมือนแม่นุ่นเนาะเพราะว่าตาสองชั้นไงตาโตไงถ้าเหมือนพ่อนุก็จะไม่มีตาเลยพ่อนุก็จะหลับตาตลอดไงมัน มันก็เลยแบบไม่ใช่ไง เหมือนแม่เขาค่ะ ตอนนี้สองเดือนเต็มแย้วันนี้สองเดือนเต็มยี่บ่าไม่ได้มาครับ <laughs> ว่าไปใช่ไหมเดี๋ยวเขาเชื่อจริงๆใช่ไหมพี่ภาครมนโตอีกหน่อยมาบ้านบารมีนะแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ต้องเอาไปป่วนปั่นอยู่แล้ว เอาไปหายายใหม่ให้ไปนอนกับยายใหม่แล้วกัน มาช่วยแม่ขวัญกันนะคะ แม่ขวัญเดินทางไกลใช่ค่ะแม่ปานี มาช่วยแม่ฝานนะยี่หว่ากินนมจุกมากพ่อแม่เขาทนุถนอมเอ็นดูใช่ แต่ว่าเมื่อวานแม่เขาก็ทะเลาะกับยายไง แม่นุ่นอะทะเลาะกับยายนาง เรื่องยี่หว่านี่แหละ เป็นเรื่องเป็นราว แย่งกันอุ้ม <laughs> นุ่นก็อุ้มอ่ะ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 ไม่ให้สักทียายนางก็ด่า นุ่นก็อุ้มแย่อย่างนั้นแหละ พี่นัทไปไหนแล้วเนี่ยพี่นัท